สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคย นะครับในเรื่องเล่าจากสนามรบ นะครับ คลิปนี้ นะครับก็จะเล่าเรื่องราว ภารกิจของยุทธการยุทธชัยห้า นะครับซึ่งเกิดขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับครั้งนั้นเราก็เสียกำลังพลไปทั้งหมด สิบห้า นาย นะครับได้รับบาดเจ็บสาหัส จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง นาย นะครับเป็นภารกิจที่ไม่น้อยทีเดียว แต่ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องราวเนื้อหานะครับ ผมก็ อยากจะ เล่านิดนึงนะครับเพราะว่ามีพี่น้องของผม นะครับก็หลายคนหลายท่าน ก็โทรมาบางคนก็บอกเฮ้ยนนท์ บางคนก็บอกพี่นนท์บางคนก็บอกลุงนนท์ ทำไมพี่ทุกๆตอนทุกๆคลิป เขาบอกว่าอยาก ให้ผมเนี่ยคือถ่ายทอดเป็น เขาเรียกเป็นเล่าสด ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับการเล่าสดเนี่ยนะครับ ถ้าท่านได้ชมคลิปต่างๆนะครับ ที่ที่ถ่ายทอดเป็นลักษณะของการถ่ายทอดสดคือพูดคุยเห็นหน้าเห็นตา นะครับ จะไม่ค่อยมีข้อมูลที่สามารถนำไปอ้างอิงในประวัติศาสตร์ได้สักเท่าใด นะครับเพราะผมเห็น คลิปของพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่าน ก็บอกว่าไปยุทธการนี้ไปยุทธการใต้ลมเย็นไปยุทธการโน้นยุทธการนี้แต่ว่ามันไม่มีวันที่ไม่มีเวลา ไม่มี เขาเรียกว่าชื่อสกุลของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าจะไปเล่าหรือไปบอกทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปที่เล่าสด มันเล่าได้ไม่หมดเพราะว่าหนึ่งมันก็จะจำชื่อจำนามสกุล นะครับจำเหตุการณ์จำพฤติกรรมต่างๆในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของพี่น้องในป่าเนี่ย มันไม่ได้ นะครับ แต่การเล่าของผมในในคลิปลักษณะของคลิปเสียงเนี่ย มันทำได้นะครับเพราะว่าผมจะมีข้อมูล เป็นเอกสารเป็นหลักฐานอ้างอิง พี่น้อง YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าพี่น้องที่เขาสนใจเขาเขามาฟังปุ๊บเขาสามารถหยิบเรื่องราวเนื้อหาที่ผมเล่าเนี่ย เอาไปขยายผลต่อได้เอาไปเล่าต่อได้ เพราะว่าเรื่องราวเนื้อหาในคลิปเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับไม่ว่าจะเป็น ยุทธการยุทธชัยสามยุทธชัยห้า นะครับยุทธการผาเมืองเผด็จศึก ยุทธการผาเมืองเกียงไกรหรือว่า ยุทธการบ้านร่มเกล้ายุทธการใต้ร่มเย็นนะครับ ผมก็จะไปค้นคว้า หาข้อมูลซึ่งเป็นหลักฐานเป็นเอกสารที่อ้างอิงวันที่เวลา ในขณะที่เกิดเหตุ เพื่อ มานำตีแผ่ให้พี่น้องนะครับของเราเนี่ยได้รู้ความจริงได้รู้ทิศทางการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหว ว่ากองร้อยเนี้ยเดินไปมุมไหน เข้าไปแล้วสถานการณ์หรือว่าช่วงที่ชุลมุนหรือว่าช่วงที่เกิดเหตุเกิดยิงปะทะหรือว่าช่วงที่เหยียบกับระเบิด มันเป็นยังไง แล้ว เมื่อเกิดเหตุแล้วทำยังไงการนำคนเจ็บออกจากป่า การนำคนเจ็บส่งขึ้นฮอทำยังไงฮอลงไม่ได้ทำยังไง นะครับถ้าการเล่าสดเนี่ยมันมันจะเล่าได้ไม่หมดนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องของผมนะครับที่ถามมานะครับให้ได้ทราบ คือคลิปของผมเนี่ยคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะครับก็คือยกย่องเชิดชู วีรกรรมทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยและหน่วยทหารพราน ทั้งสี่กองทัพภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารพรานของกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามหรือกองทัพภาคที่สี่หรือแม้แต่อาสาสมัครทหารพรานของหน่วยนาวิกโยธิน นะครับเขาจะมีอยู่หนึ่งหน่วยเหมือนกันคือค่ายเทวาพิทักษ์ นะครับซึ่งพี่น้องของผมเหล่านี้สวมเสื้อผ้าเครื่องแบบสีดำชุดดำเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมจะทยอยหยิบ นะครับทีละคลิปทีละคลิปคลิปไหนหมดผมก็จะไปเขาเรียกว่าค้นคว้าหาข้อมูล นะครับมาจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือได้ มาเล่าให้กับพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ พอพี่น้องไปเล่าต่อมันจะได้ว่าเออมันมีข้อมูลหลักฐานอ้างอิงชัดเจนนะ พี่นนท์ลุงนนท์ สามารถแบบทำได้อย่างชัดเจนที่สุดจะไม่ให้เกิดการเคลือบแคลงสงสัย นะครับพี่น้องถามมาที่ผมผมสามารถตอบได้ มีพี่น้องหลายคนเหมือนกันเขาถามพี่นนท์ได้ไปยุทธการนี้ไหม อย่างวันก่อนนะครับก็มีพี่น้องท่านหนึ่งบอกว่าพี่นนท์ได้เดินทางไปที่ยุทธการสุริยะพงศ์สี่ไหม ก็บอกตรงๆว่าผมไม่ได้ไปในยุทธการนั้นยุทธการที่ผมเดินทางไปจริงๆนะครับ หนึ่ง ยุทธการยุทธชัยสาม นะครับปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยุทธการที่ อำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี ยุทธการช่องพระพลาย อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ยุทธการ ดี แปด หรือว่าเนินสี่ศูนย์แปดช่องบก นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจย่อยอีกในยุทธการ ยุทธชัยห้าหรือว่ายุทธการลูกก็คือ ยุทธการหลักเมืองนะครับก็ในป่าพื้นที่ อำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรี นะครับ ยุทธการ ไพลีพินาศพิฆาตไพลีมันเป็นยุทธการย่อยๆที่แยกออกมาเพื่อให้ภารกิจในครั้งนั้นให้มันจบรุ่ล่วงด้วยดี นะครับผมอยู่ในยุทธการเหล่านั้นส่วนบ้านร่มเกล้า ผมไปนิดเดียวนะครับพอไปนิดเดียวผมจะไปเล่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตว่าผมไปรบตรงนั้นตรงนี้ผมก็ไม่กล้าพูด เพราะว่าพี่น้องของเรายังมีชีวิตอยู่หลายคนหลายท่านเราจะไปบอกว่าเราไปเราร่วมรบเราอยู่หน้าแนวเราโหประจันบานอยู่กับข้าศึกอย่างนี้ผมไม่เล่า นะครับ ถามว่าในยุทธการนั้นพี่น้องผมเสียชีวิตกี่คนที่ร่มเกล้า นะครับผมไปในช่วงท้ายๆนะครับแต่ว่าผู้บังคับกองร้อยของผมก็เหยียบกับระเบิดขาขาด นะครับ คือท่านทศนาถฉินโสดนะครับปัจจุบันท่านก็เกษียณอายุราชการไปแล้ว นะครับส่วนพี่น้องที่ ไปในพื้นที่บ้านร่มเกล้าที่เสียชีวิตก็คืออาสาสมัครทหารพรานสุขสวัยแก่นจันทร์ อันนี้ ในระหว่างการเดินลาดตระเวนนะครับก็ไปตกน้ำที่แม่น้ำเหือง นะครับพวกเราก็ไม่สาสามารถช่วยชีวิตได้ก็เสียชีวิตไป นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมเล่า ทีนี้มันก็มีบางคลิปนะครับบางเหตุการณ์ ซึ่งผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมเล่าเรื่องของเพื่อนๆนะครับหรือว่าของพี่น้องของเราเนี่ย ถามว่าทำไมผมผมถึงเล่าไปทำไมผมถึงรู้ ก็อย่างที่ผมบอกกับท่านว่าผมมีข้อมูล นะครับการที่จะเล่าว่าคนนั้นเจ็บคนนั้นป่วยคนนี้ตาย ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เราก็มีข้อมูลสามารถอ้างอิงได้ เต็มร้อยนะครับอย่างเช่นที่เขาค้อนะครับพี่น้องของผมลงมาจากเขาค้อ ผมก็ต้องมีเอกสารอ้างอิง มีหลักฐานชัดเจนว่า พื้นที่เขาค้อรบกี่ครั้ง เดินทางวันไหนพศไหนบาดเจ็บกี่นายเสียชีวิตกี่นาย กองกำลังกระทิงแดงมาจากไหนเคลื่อนไหวทิศทางการเดินทางเข้าพื้นที่เป็นยังไง ต่อจากนั้นทำไมผมถึงรู้ว่า บ้านหนองแม่นาอยู่ตรงไหนนะครับบ้านเล่าลืออยู่ตรงไหน บ้านแคมสนคือพื้นที่พวกนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไปแต่ว่า คือ พอตอนหลังๆมาหลังจากเหตุการณ์จบผมก็ได้เข้าไปในพื้นที่เหมือนกัน นะครับผมก็เลยรู้เรื่องราวที่สำคัญผมมีเอกสารหลักฐานอ้างอิงว่า ผมสามารถรู้ได้ทั้งหมดในพื้นที่เขาค้อยกเว้นหน่วยทหารราบหน่วยทหารม้า คือต่างสีต่างเหล่าตรงนั้นเนี่ยผมไม่สามารถรู้ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยผมรู้ ถามมาตอบได้ครับ ครับก็มีผิดพลาดนิดนึงนะครับที่เล่ามา เมื่อกี้ลองไปทวนดู ที่ผมบอกว่า ยุทธการหลักเมือง จริงๆแล้วไม่ใช่เขาชื่อยุทธการหลักชัยครับผมเป็นยุทธการลูกของ ยุทธการยุทธชัยห้า ซึ่งเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับยุทธการยุทธชัยห้าเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งยุทธการนั้นก็ถือว่า เป็นยุทธการที่โหดนะครับเป็นยุทธการที่โหดแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรง ไม่แตกต่างไปจาก ยุทธการยุทธชัยสาม นะครับการวิบัติครั้งนี้นะครับก็มีสี่หน่วยเฉพาะกิจซึ่งเป็นหน่วยบังคับบัญชานะครับก็ได้แก่หน่วยเฉพาะกิจ พานไพร หน่วยเฉพาะกิจพานทมิน หน่วยเฉพาะกิจพานภูหลวง นะครับแล้วก็อีกหนึ่งหน่วยก็คือหน่วยเฉพาะกิจพรานพยัคฆ์ นะครับ ภารกิจก็ไม่แตกต่างจากยุทธการยุทธชัยสาม นะครับคือเราคุมทุกทิศทุกทางแต่ ที่ต่อเนื่องจากยุทธการยุทธชัยสามเนี่ย นะครับ คือหลังจากยุทธการยุทธชัยสามเนี่ยเราสามารถต้อน นะครับผกคหรือว่าผลักดันนะครับเขาก็จะมารวมกันอยู่ในพื้นที่อำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีอำเภอปักธงชัย อำเภอปากช่อง หรือบริเวณที่เรียกว่า เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้า นะครับผู้ก่อการร้ายก็จะ มาวนเวียนวนเวียนวนเวียนแล้วก็ อยู่ในพื้นที่นี้เป็นส่วนมากนะครับ จากการเปิดยุทธการนี้นะครับ เเรา บุกเข้าพิสูจน์ถ้ำนะครับได้ถึง ห้าสิบเก้าถ้ำ นะครับเพื่อค้นหาแหล่งกบดาน ของผู้ก่อการร้าย นะครับ เราสามารถทำลาย แหล่งพักพิงหรือว่าเพิงพัก หรือว่าแหล่งหลบซ่อนของผู้ก่อการร้ายเนี่ยเผาทำลายเลยนะครับได้ถึง ห้าร้อย ยี่สิบเก้าหลัง เยอะนะครับพี่น้อง เราสามารถทำทำลายได้เยอะขนาดนั้นนะครับเราก็เลยต้องสูญเสียเยอะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเยอะก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติ เราสามารถทำลาย พืชผลทางการเกษตรซึ่งเป็นของผู้ก่อการร้ายที่เขาปลูกไว้เป็นเสบียงอาหารเนี่ยสองร้อยสิบห้าไร่ นะครับ ยิงปะทะกับผู้ก่อการร้ายที่หนักจริงๆเนี่ยสี่สิบเก้าครั้ง นะครับถือว่าหนักมาก นะครับแล้วพื้นที่ปฏิบัติการส่วนใหญ่อย่างที่ผมเคยบอกเคยเล่าว่าพี่น้อง เอ่อประชาชนคนไทยของเราเนี่ยยังไม่รู้ไม่ทราบนะครับพื้นที่การเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลย นะครับเขาพร้อมที่จะ เข้ายึดกรุงเทพ ถ้า การปฏิบัติในครั้งนั้นนะครับเขาเรียกว่าไม่ใช้แผนการเมืองนำการทหารก็คือคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม มาใช้ นะครับอันนั้นนี่ถือว่าเราพลาด แต่บังเอิญคณะนายทหารผู้ใหญ่ในขณะนั้นนะครับก็ ของท่านพลเอก เปรมติณสูลานนท์นะครับก็ต้องขอเอ่ยชื่อ นะครับท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอก ท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชคือคณะนายทหารผู้ใหญ่ในสมัยนั้น นะครับเขาก็ต้องมีการร่วมประชุมวางแผนหารือว่าทำอย่างไรถึงจะเอาชนะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ นะครับสุดท้ายเขาก็ไปลงเอยตรงที่ คำสั่งที่ หกสิบหกทับสองสาม ก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเอง ในยุคก่อนก็ใช้อำนาจทางทหาร นะครับเขาเรียกว่าใช้กฎอัยการศึกเข้าปฏิบัติภารกิจ แต่หลังจากปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา เราก็ใช้การเมืองนำการทหารก็คือใช้วิธีเจรจา นะครับค่อยๆเจรจาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยทำงานมวลชนนะครับคนไหนที่เรารู้ว่าเขาเป็นสาย นะครับหรือว่า เป็นแนวร่วมของผู้ก่อการร้ายเราก็จะเข้าประกบนะครับ เอ่อเอามาทำงานมวลชนมาปลูกฝังแนวคิดให้ความช่วยเหลือ นะครับเราก็ไปรับฟังเขาว่าเขาอัตคัดขัดสนเขาลำบากยังไงถูกรังแกยังไง เราจะนำปัญหาพวกนี้ กลับมาปรับปรุงและมาแก้ไข นะครับก็เลยทำให้ผู้ก่อการร้ายหมดไปในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ทยอยหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เขาค้อนะครับภาคเหนือนะครับทางพะเยาแพร่น่านเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ทั้งหมดนะครับพื้นที่ที่ถูกยึดครองจากผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์เราเจรจาแล้วก็ได้ผลนะครับพี่น้องผู้หลงผิดนะครับก็แบกปืนแบกอาวุธกลับลงมานะครับมามอบ ให้กับเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองนะครับเหตุการณ์ก็เลยค่อยๆสงบลงส่วนในพื้นที่เขาใหญ่เขากระแพงเขาแผงม้าของเราซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ใกล้กรุงเทพคืออำเภอปักธงชัยอำเภอปากช่องก็เช่นกัน นะครับค่อยๆคลี่คลายลงนะครับโดยเราใช้วิธีนี้แหละการเมืองนำการทหาร มีบ้างเหมือนกันที่ เอาเขาเรียกว่าเอาผกค หรือเอาผู้ก่อการร้ายเนี่ยครับเขาลงมามอบตัวแล้วเราให้โอกาสเขานะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจคุณรักประเทศชาติรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จริงเนี่ยคุณมาร่วมอุดมกับการกับทหารพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยไหม ก็บรรจุให้เป็นทหารพราน นะครับแล้วก็นำกำลังเนี่ยออก ปฏิบัติการรบในพื้นที่ซึ่งเขาเคยอยู่มาก่อน นะครับก็มีพี่น้องของผมที่เป็นผกค กลับใจมาเป็นทหารพรานแล้วก็มาอยู่กับผมนอนกับผมกินกับผม วันดีคืนดีก็ นำพวกเราเนี่ยออกไปปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้าย นะครับ แล้วบังเอิญนะครับก็เหมือนโชค ไม่ช่วยโชคไม่เข้าข้าง นะครับพี่น้องของผมท่านนั้นท่านก็ได้เหยียบกับระเบิด ทำให้เสียขาไปข้างหนึ่ง นะครับสำหรับพี่น้องอยู่ที่ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยทุกคนก็รู้จักนะครับเป็นเพื่อนกันรักกัน นะครับก็มีนะครับไม่ใช่คนเดียวหลายคนหลายท่าน นะครับที่ทางราชการเขาให้โอกาสนะครับหันกลับมาร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วก็มาร่วมอุดมการณ์กับทหารพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ยุทธการยุทธชัยห้าจบลงไปแล้วภารกิจในเทือกเขาใหญ่ยังไม่จบ นะครับ บริเวณพื้นที่เสิงสางคอนบุรีก็ยังไม่จบนะครับเรายังเดินทางกลับเข้าไปอีกหลายครั้ง ถามว่ากลับเข้าไปทำไม ก็มีแหล่งข่าวข้อมูลนะครับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาก็บอกว่าตรวจพบอาวุธฝังไว้ตรงนี้สามร้อยกระบอกห้าร้อยกระบอกเอ่อไปเจอคลังระเบิดไปเจอคลังอาวุธต่างๆเราก็นำกำลังกลับเข้าไปอีก บางทีก็ไป อดอยู่ข้างในนะครับฮอก็ติดต่อไม่ได้ฝนก็ตก นะครับเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ก็ต้องนอนเฝ้าคลังอาวุธอยู่ที่นั่น ซึ่งในโอกาสต่อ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 ไปจะค่อยๆทำเป็นคลิปเสียงนะครับมันจะได้เก็บรายละเอียด ปลีกย่อยได้หมด นะครับถ้าจะเล่าอย่างนี้นี่จำไม่ได้ แต่พอไปนั่งปุ๊บแล้วก็หยิบเอกสารขึ้นมาดูแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อ วันนี้มีการยึดอาวุธนะครับวันนี้สามร้อยกระบอกหนึ่งร้อยกระบอกเอ๊ะวันนี้มีการตรวจพบคลังอาวุธ ซ่อนอยู่บนต้นไม้ก็มีนะครับอันนี้เป็นตัวของผมกองร้อยของผม นะครับเข้าไปไปค้นหาอาวุธ ได้รับข่าวจากหน่วยข่าวความมั่นคงนี่แหละเขาก็บอกว่ามีอาวุธฝังไว้ในป่าพิกัดเนี่ยเขากำหนดพิกัดให้ เดินทางไปสิบห้าวัน เดินตั้งแต่วันแรกถึงวันที่สิบห้านะครับเดินค้นหาไอ้ ไอ้ ไอ้คลังอาวุธตรงเนี้ย หายังไงก็หาไม่เจอดูแผนที่ดูทุกสิ่งทุกอย่าง มีอยู่วันหนึ่งเหนื่อยล้าลาดตระเวนมากเหนื่อยล้านะครับฮอก็ส่งเสบียงอาหารไม่ได้ นะครับเพราะว่าถูกผอคอซุ่มโจมตีด้วย ลงไม่ได้เราก็อดอดก็เป็นที่เคยเล่าไปเอายอดหวายมาต้มกินต้มกินอาทิตย์หนึ่งกินเฉพาะยอดหวายนะครับต้มกินอย่างเดียว ท้อใจถอดใจวันนั้นนะครับพวกเราส่วนหนึ่งนะครับก็ไปนอนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนี่น่าจะสักยี่สิบสามสิบคนโอบอะนะครับคือมันต้นใหญ่มากจริงๆก็ไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ คือนอนพิงอยู่ในลักษณะเอนหลังนะครับปรากฏว่าสายตามองไปเห็น ไปเห็นโกดังไปเป็นเหมือนยุ้งข้าวนะครับซ่อนอยู่บนต้นไม้ ปรากฏว่า อยู่ข้างบนเป็นคลังอาวุธ นะครับเป็นคลังอาวุธแล้วก็ เป็นคลังเขาเรียกว่าพวกจอบพวกเสียมพวกเคียวเกี่ยวข้าวอุปกรณ์ทางการเกษตรซ่อนอยู่ในคลังบนต้นไม้สูงครับต้องปีนขึ้นไปถึงเอาลงมาได้ นะครับแต่อาวุธปืนพอเราไปดูแล้วก็ ถูกทำลาย นะครับถูกทำลายก็คือเหมือนมีการเผา นะครับก็เลยอาวุธก็ประมาณสัก สองสามร้อยกระบอกแต่ว่าไม่ไม่ไม่เหลือใช้การไม่ได้นะครับพังหมดจะเหลือที่ใช้ได้ก็คือจอบเสียมพวกอุปกรณ์ทางการเกษตร นะครับ จากตรงนี้ผมก็เลย อยากบอกให้พี่น้องรู้ว่าการปฏิบัติภารกิจของทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามนั้นแต่ละยุทธการนั้นทั้งหินทั้งโหด นะครับผมกล้าการันตี นะครับทุกยุทธการนี่ ถ้าเอ่ยชื่อทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามเนี่ย นะครับก็ต้องยกนิ้วให้เขา นะครับ โดยเฉพาะยุทธการยุทธชัยห้า ยุทธชัยสามแล้วก็ที่เขาค้อ แล้วก็ยุทธการหลักชัย ยุทธการไพลีพินาศพิฆาตไพลีพวกนี้เป็นยุทธการที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แล้วก็ยุทธการสุริยะพงศ์สี่ที่ห้วยโกนที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน นะครับอีกก่อนๆก็คือยุทธการบ้านหินแตก นะครับภารกิจก็ปราบปรามนะครับขุนสาราชาแห่งยาเสพติดก็เป็นภารกิจของทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทยอยเล่า เบื้องต้นลักษณะนี้แต่ละยุทธการแต่ละยุทธการให้ให้ให้ท่านได้รับรู้เขาเรียกว่าเกริ่นนำไปก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นยุทธการที่ช่องพระวลัยยุทธการที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยุทธการแถวช่องอานม้ายุทธการบ้านลมเกล้ายุทธการเขาค้อยุทธการผาเมืองเกรียงไกร พูดหลายครั้ง ทุกคนเนี่ยผมว่าพี่น้องยังไม่รู้ว่ายุทธการผาเมืองเกรียงไกรมันเกิดขึ้นจากยุทธการไหน จริงๆแล้วมันต่อเนื่องจากยุทธการเขาค้อ นะครับเขาค้อก็จบภารกิจผาเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยุทธการผาเมืองเกรียงไกรก็เกิดขึ้นอีกนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ